สวัสดีค่ะ พบกับช่องอรัญญาพาถักนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักดอกหกเหลี่ยมสวยๆดอกนี้กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของช่อง หากผิดพลาดประการใดหนิงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนไปเริ่มกันนะคะ หนิงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงได้มีโอกาสทำคลิปงานถักมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ขึ้นโซ่แปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คล้องเป็นวงกลมค่ะ ขึ้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มสองครั้งลงใน วงกลมนะคะ ปลดทีละสอง ได้แบบนี้ก็รวบค่ะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในวงกลมปลดทีละสอง ค้างไว้นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะพอได้แบบนี้ก็ปลดหมดนะคะ ได้สองกลีบนะคะ เราจะทำทั้งหมดสิบสองกลีบนะคะ กั้นด้วยโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในวงกลม ปลดทีละสอง ค้างไว้ แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอได้แบบนี้ก็ปลดหมดค่ะ ทำทั้งหมดสิบสองกลีบนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันกลีบที่สิบสองนะคะ ค่ะ หนิงได้ถึงกลีบที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกลีบที่สิบสอง ก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในวงกลมนะคะ ปลดทีละสอง ค้างไว้ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดทีละสอง แล้วก็ ดึงรวบเลยค่ะ โซ่กลีบที่สิบสอง นับด้วยนะคะ สิบสอง ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พอได้สิบสองปุ๊บเราขึ้นโซ่สองค่ะ แล้วก็มา เชื่อมจิ้มตรง หลักแรกนี้นะคะ แล้วก็ให้เข้าอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ โซ่ห้า สาม สี่ ห้า แล้วก็เอ็กลงในช่อง ทุกช่องนะคะ โซ่ห้านะคะ รอบรอบรอบนี้เป็นโซ่ห้าทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แล้วเอ็กลงทุกทุกช่องเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 หลักสุดท้ายนะคะ ให้เราขึ้นโซ่สอง แล้วเราก็มาเชื่อมกับที่เราเริ่มต้นไว้ตรงนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ให้เรา แถวนี้ให้เราทำ โซ่สามขึ้นไปค่ะ แล้วก็ทำ F ลง สามหลักหนึ่ง สอง สามนะคะ สามหลักแล้วก็หลักที่สี่คือโซ่นี้นะคะนับเป็นสี่หลักนะคะแล้วเราก็มา X ลง ช่องนี้ ช่องถัดมานะคะ แบบนี้แล้วเราก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า X ลงที่เดิมนะคะ X ลงใน ห่วงเดิมนะคะ จะได้แบบนี้ แล้วเราก็พันหัวเข็มทำ F ลงในช่องถัดมาจำนวนสิบหลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะสิบให้เรามา X ลงตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็ขึ้นโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า X ลงที่เดิมนะคะ จะได้แบบนี้แล้วเราก็ F พันหัวเข็ม F ลงมา ช่องถัดมาสิบครั้งเหมือนเดิมค่ะ สิบหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบนะคะแล้วเราก็ X ลงตรงนี้เลยค่ะ โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า X ลงที่เดิมนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆถักแบบนี้นะคะวนมาถึงเดี๋ยวเจอกันกลีบตรงที่เราทำค้างไว้นะคะตรงนี้นะคะ ค่ะพอเราทำวนมาจนถึงจุดแรกที่เราเริ่มไว้นะคะเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือได้สิบ หลักตรงนี้แล้วเราก็มา X ลงตรงนี้นะคะ ขึ้นโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ X ลง ในช่องเดิมอีกทีหนึ่งนะคะ พันหัวเข็มทีนี้ตอนเริ่มต้นเราเริ่มมาที่สี่ สี่หลักนะคะเราจะทำเพิ่มอีกหกหลักนะคะในนี้นะคะก็คือพันหัวเข็มทำ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม สี่ ห้า หกนะคะพอหกเราก็จะมาเชื่อมเขาลงหลักที่ ที่สามตรงนี้นะคะโซ่ที่สาม เขาจะได้ประมาณนี้นะคะแบบนี้ให้เราขึ้นโซ่สองค่ะหนึ่งสองพันหัวเข็มสองครั้งนะคะลง ลงตรงจุดนี้นะคะที่เราทำโซ่ห้าครั้งไว้เนี่ยนะคะพันหัวเข็มสองครั้งลงในนี้ จำนวนห้าขานะคะหนึ่งกันด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้ง ลงที่หลักเดิม ตัวที่สองนะคะโซ่สองพันหัวเข็มสองครั้งลงที่หลักเดิม ได้สามแล้วนะคะโซ่สองพันหัวเข็มสองครั้งลงที่เดิม อีกตัวหนึ่งนะคะหนึ่งสองพันหัวเข็มสองครั้งลงที่เดิมนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วจะได้ห้า ห้า ห้าขานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าพอโซ่สองให้เรานับ นับขึ้นไปสี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่จิ้มลงตรงหลักที่สี่นะคะช่องที่สี่ แล้วเราก็ดึงแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ จากนี้เรานับหนึ่งสองสามจิ้มลงหลักที่สามนะคะ จะได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็ โซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเดิมลง ช่องถัดไปแบบนี้นะคะ หนึ่ง โซ่สอง ตัวที่สองนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง หลักที่สาม การด้วยโซ่สองนะคะพันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าหลักแล้วนะคะ ห้าหลักก็ให้เราทำโซ่สองเหมือนเดิมค่ะนับลงไปหนึ่งสองสามสี่จิ้มหลักที่สี่ ดึงผ่าน โซ่ห้าสองสามสี่ห้านับไปหนึ่งสองสามลงหลักที่สามนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะโซ่สอง ทำ เอฟ ลงช่องนี้อีกห้าครั้งนะคะด้วยการกั้นโซ่สองนะคะกั้นด้วยโซ่สองนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง กั้นด้วยโซ่สอง จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆถักมาถึงวนมาถึงตรงนี้เลยนะคะวนมาถึงตรงจุดตรงตรงเริ่มตรงนี้นะคะ ค่ะมาต่อนะคะ พอถึงจุดสุดท้ายวิธีการ เชื่อมจุดสุดท้ายก็คือทำได้ห้าหลักแล้วเราก็มา โซ่สองนะคะแล้วเราก็มานับหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะคะดึงผ่าน แล้วตรงนี้เราจะมาเชื่อมตรงนี้ก็คือให้เราขึ้นโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ จิ้มลงตรงนี้นะคะ ให้เขาอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะคะ แล้วขึ้นโซ่สี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่พันหัวเข็มสองครั้งลงในช่องนี้ จำนวนสามหลักนะคะ อันนี้นับเป็นสองนะคะอีกครั้งหนึ่งพันหัวเข็มสองครั้ง กดทีละสองแบบนี้จะได้สาม สามหลักแบบนี้แล้วให้เราโซ่ห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ มาลง X ลงช่องนี้นะคะไม่ได้ช่องแรกนะคะช่องนี้นะคะช่องที่สองตรงนี้นะคะ X ลงแบบนี้แล้วก็ให้โซ่สามค่ะหนึ่ง สอง สาม X ลงช่องถัดมานะคะ ถัดไปเป็นโซ่ห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ลงช่องถัดมาค่ะ ตรงนี้เป็นโซ่สามค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะ จะได้โซ่สามโซ่ห้าและโซ่สามนะคะ และให้เราขึ้นโซ่ห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ทำ F จำนวนสามหลักลงในตรงนี้นะคะช่องตรงนี้นะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สามนะคะ เหมือนเดิมค่ะโซ่ห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะแล้วเราก็มา ช่องนี้นะคะ X ลงตรงนี้นะ โซ่สามค่ะหนึ่ง สอง สาม ลงถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลงช่องถัดไปนะคะ โซ่สามค่ะหนึ่ง สอง สาม ลงช่องถัดไปค่ะ ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำทำแบบตรงนี้นะคะทำแบบช่องนี้ก็คือโซ่ห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ทำ F จำนวนสามหลักลงในช่องนี้นะคะ สอง สามนะคะ โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า เอ็กลงตรงนี้นะคะ โซ่สาม ลงทั้งช่องถัดมาค่ะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ แล้วก็เอกลงช่องถัดมาตรงนี้โซ่สามค่ะหนึ่งสองสาม ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆถักไปจน มาจบตรงนี้เลยนะคะจงตรงจุดที่เราเริ่มไว้นะคะ ค่ะพอเรามาถึง ตรง ดอกสุดท้ายนะคะกลีบสุดท้ายก็ให้เราขึ้นโซ่ตรงนี้ห้าเหมือนเดิมนะคะสามสี่ห้าแบบนี้นะคะ ก็เรามาเอ็กลง ตรงนี้ขึ้นโซ่สาม เอ็กลงช่องถัดมาแบบนี้นะคะแล้วก็โซ่ห้า สี่ห้านะคะ เอ็กลงช่องถัดมานะคะ โซ่สามค่ะหนึ่งสองสาม เอ็กลงช่องถัดไปค่ะ ปิดงานด้วยการขึ้นโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะแล้วก็นับไปโซ่ที่สี่หนึ่งสองสามสี่นะคะ ดึงผ่านแล้วก็ ปิดงานเลยค่ะ ก็จะได้ดอกแบบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ